เดี๋ยวนี้
จริงๆถ้าสามอาทิตย์เนี่ยมาผมว่าผมแตะได้ต้องมีห้าสิบหกแล้ว
ร้อยโลแค่เอื้อม
ไม่เป็นไรหรอ
ส่วนหนูน้ำหนักไหนก็สวยหมดทุกน้ำหนักนะคะ เป็นไร
ใช่เหรอเปล่าในหัวมันคิดอยู่ใช่เหรอ
เป็นไร พูดถึงอันนั้นเลยหนู
พูดถึงที่ใช่เหรอ
ช่วยไม่อยากจับอะ
เดี๋ยวจะเอามายกมาให้เล่น
กล้าไหมล่ะ
ไม่กล้าสิ
เออก็ใช่ไง
ก็เออก็ไม่กล้าไงอื
อืมก็ไม่กล้าไง
ม
ไม่กล้ากับหนูหรอก
ใช่
ใครกล้ากับหนู
หมีหมีกับแมวส้ม
หนูอะมองแมวส้มอยู่ข้ามคืนนี้ได้ พี่แดงทิ้งหนู
ค่ำคืนทิ้งอะไรล่ะนั่งดูกันอยู่เห็นเราไลฟ์ happy มีความสุขค่ำคืนนี้มีแต่ดวงดาวนับร้อยพันฉันเลยมองหาดวงดาวที่สวยที่สุดมาให้เธอแป๊บนะนี่
โพ อะไร
ฉันไปตรวจมาไม่เห็นมีอะไรจะมีเกี่ยวกับเลขสามเลยสามหน้าสามหลัง
คืออะไรคือไม่มีเลขสามเลย
ไม่ว่าจะเลขหน้าเลขหลังเลขสองตัวเลขอะไร
Well, too bad.
ไม่มี
You ไม่ deserve อยู่ไม่
เลขสามเลยนะคะน้องสาม
you ไม่ deserve อยู่แล้วไงโลกก็เลยไม่ให้
มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากเลยนะ
คนไม่ดีไม่ควรได้
ทั้งที่จริงๆเนี่ยเพื่อนๆไม่ได้กันหมดเลยนะ
ไม่แต่ว่า
เพื่อนๆเนี่ยขายบ้านขายรถตามเราเลยเนี่ยไม่น่าเลยผมไม่น่าไปย้ำเลยทีหลังอย่าใส่เสื้อมีเลขมานะพวกนี้ของจริงอืม
Thank you. Uh, uh, terima kasih.
Terima kasih. Terima kasih. Wow. Terima kasih. สอนพูดอินโดหน่อยนิดนึง
ไม่อยากอะ
นิดเดียวนิดเดียว
อยากคุยด้วยอะ
ห้าคำแล้วกัน
อยากคุยด้วย
ขอห้าคำขอห้าคำอินโด
กดพี่แน็กละ
ขอห้าคำ
อืมอืมอืม
อะไรอะกินบะหมี่ปะ
ไม่
หิวไหม
ไม่
หิวเดี๋ยวไปต้มบะหมี่ให้
ไม่เอา
พี่โคตรคนดีเนี่ยไปต้มบะหมี่เนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอาขยำไหมขยำแบบซองๆขยำไหมเคยกินไหมเคยไหม
เอา
เคยเคยไหมถามจริง
ไม่เอา
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะแต่มาขยำขยำกินเคยไหม
ไม่เอาไม่กิน
ช้างน้อยเคยกินไหมไม่อันนี้อยากรู้เฉยๆ
เคยเคยกินเคยกินเคยกินแต่ไม่เอา
อื ม